สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มาเจอกันกับแอดดิวคนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจ เพื่อนพี่น้องชาวหมอลำเสียงวิหค ศิลปินเบิร์ดนครินทร์นะครับ หรือแอดมินเบิร์ดเนี่ยเขาก็ได้ระบายตัดพ้อเบาๆนะ เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกส่วนตัว ว่ามันไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะอยากให้คนมาตีหน้าว่าเป็นคนไม่ดีหรอกครับ ก็ว่าจะปล่อยผ่านแล้ว แต่ความรู้สึกข้างในมันอ่อนแอมากๆเลย เอาจริงๆ เรารู้ตัวเราดีครับ แต่การที่คนหลายๆ คนเข้ามาตีหน้าเราเป็นคนไม่ดี มันก็ต้องมีแอบนอยแหละครับเป็นธรรมดานะ เป็นผมผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะครับ การที่ผมไม่ได้ทำในสิ่งที่คนอื่นกล่าวหา แล้วถูกตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ย มันเจ็บนะครับ มันเจ็บอยู่ข้างในลึกๆ ถามว่าการที่เราจะ move on จากปัญหาเหล่านี้ สิ่งที่เราควรมีคือกำลังใจให้ตัวเอง คนอื่นเราไม่รู้ความคิดของเขานะครับ แต่ก็จะมีคนที่เข้าใจเราเนี่ย ให้กำลังใจเราได้ดีมากๆเลย มันจะแบ่งเป็นสองพวก พวกที่ให้กำลังใจกับพวกที่ไม่รู้จริง เขาเรียกว่าพวกทับถมนะครับ ไม่รู้จริงแล้วก็มาทับถมมาเหยียบซ้ำกับให้กำลังใจแล้วก็ให้พลังบวกกับเรา เราเก็บพลังบวกจากพ่อยกแม่ยกที่ดีกับเรา ที่เคยให้พวงมาลัยน้ำใจ คนเหล่านี้นะครับเขาจะไม่เชื่อว่าเราเป็นคนไม่ดี เราเป็นคนทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่เขาจะเชื่อมั่นว่าเราทำในสิ่งที่ดีและเชื่อมั่นในตัวของเรานะครับ หมายถึงว่าเชื่อในตัวของน้องเบิร์ตนะ รวมถึงตัวแอดดิวด้วยแอดดิวก็เชื่อว่าน้องเบิร์ตเป็นคนดี น้องเบิร์ตเป็นคนที่สามารถต่อยอดให้กับองค์กรได้นะครับ ในเรื่องของการทำงานการอัปเดต การรายงาน การทำให้องค์กรเสียงวิหคเติบโต เพราะน้องเบิร์ตคือครอบครัวของเสียงวิหค น้องเบิร์ตไม่ทำอะไรที่ไม่ดีแน่นอนนะ เข้าใจความรู้สึกเลยนะครับกำลังใจคนพวกนั้นน่ะไม่รู้เท่าตัวน้องเบิร์ต น้องเบิร์ตอยู่ใกล้หัวหน้านกขนาดไหน น้องเบิร์ตก็ไม่ทำอย่างนั้น แม่ๆเขารู้ดีครับ โดยส่วนตัวแอดดิวเนี่ยเคยกับเบิร์ตมาแล้ว น้องเบิร์ตเป็นคนที่มีนิสัยที่ดีแล้วก็มีมารยาทดี ถึงจะเป็นการคุยระยะสั้นๆ แต่เราสัมผัสได้ว่า common sense มันบอกนะครับว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่โอเคมากๆนะใจเย็นๆนะเบิร์ตยังไงก็เป็นกำลังใจรอหัวหน้านกนะครับ เคลียร์ทุกอย่างก็จบแล้ว ตรงเนี้ยคือน้องเบิร์ตไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ปล่อยให้เป็นเรื่องของบอสนกเขาจัดการนะครับ แต่ถามว่าระบายได้ไหมระบายความรู้สึกได้ พวกพี่ๆแม่ๆจะคอยเป็นกำลังใจให้เบิร์ตอยู่ตรงนี้กำลังใจให้นะน้องชายสู้ๆนะครับ ความจริงอ่ะเป็นสิ่งไม่ตายอยู่แล้วนะ ขอให้น้องเบิร์ตเนี่ยสู้ๆถ้าเราไม่ได้เอาไป เราเท่านั้นเนี่ยรู้ตัวดีที่สุด สักวันความจริงก็ต้องปรากฏ ออกมา แล้วเราก็ต้องเอาคนผิดไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ เห็นใจนะเห็นใจมากๆเลย แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่อง เงินหายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนกพงศกรเขามั่นใจ 90% เลยนะว่าใครเป็นคนเอาเงินไป เบิร์ดไม่ต้องคิดมากแล้ว รอความจริงเปิดเผยอย่างเดียวเลย ยังไงก็สู้ๆปล่อยปากคนมันไปนะ ใครจะว่าใครจะพูดยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เก็บแรงเก็บ ความรู้สึกเก็บพลังของเราเนี่ย ไว้ไปปล่อยในการทำงานดีกว่า เราให้กำลังใจตัวเองให้พลังบวกตัวเองแล้วไปปล่อยในที่ทำงาน สู้เพื่อพ่อยกแม่ยกอีก หลายร้อยชีวิตที่เข้ามาดูเราที่เข้ามารักเรา คนรักน้องเบิร์ด 90% อีก 10% เราไม่รู้ใจนะ อันนี้แอดดิวให้เปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ ยังไงก็สู้ๆแล้วกัน สิ่งใดที่เราเคยทำไม่ดีให้มันผ่านไปเราเริ่มใหม่ทำสิ่งดีๆ ให้ดีที่สุด อย่าไปคิดมากมันเป็นการบั่นทอนชีวิตเรา เข้าใจความรู้สึก เพราะยังไงแอดดิวก็ไม่เชื่อว่า เบิร์ดเป็นคนไม่ดีนะครับ น้องเบิร์ดเป็นเด็กที่ดี เป็นคนที่ เรียนรู้กับชีวิต แล้วก็สู้กับชีวิต ยังไงก็ส่งเสริมน้องเบิร์ดตลอด ขอให้น้องเบิร์ดก้าวผ่านจุดนี้ไปให้ได้ แล้วก็เป็นกำลังใจในสิ่งที่เบิร์ดทำ ในทุกๆวันนะครับ สู้ๆนะครับจากกำลังใจแฟนคลับคนหนึ่งแล้วกันนะ ยังไงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ